เอาเอา เอาเอา จ่ายจุ๊บจุ๊มจ่ายจุ๊บจุ๊มโอ้เฮ้ยมันไปโกรธกันมาจากไหนเอา มันโมโหแล้วไอ้พงพยัคฆ์ เอาปัก ปักเอาโดนแข้งซ้ายบัวดำเฮ็ดละโอ้พงพยัคฆ์ต่อยอับศอกไม่โดนทีบ แข้งขวาเอาพงพยัคฆ์ฝ่ายน้ำเงินต่อซ้ายขวาเอาแล้วคู่นี้จะไปเร็วหรือเปล่าโอ้ย ใส่กันเต็มที่แล้วเอาใครจะโดนของใครเอาเอ้ย เอาเอา จ่ายจุ๊บจุ๊มจ่ายจุ๊บจุ๊มโอ้เฮ้ยมันไปโกรธกันมาจากไหนเอา มันโมโหแล้วไอ้พงพยัคฆ์ เอาบัวดำ เอาปัก ปักเอาโดนแข้งซ้ายบัวดำ พงพยัคฆ์ต่อยซ้าย บัวดำเออ เอา โดนทีบทีบ เฮ้ยแข้งซ้ายเก็บปลายคาง ตก เอาไอ้พงพยัคฆ์เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย อะไรอะไรกันสิ ไอ้บัวดำ เอายังไงพงพยัคฆ์ บัวดำเตะขวาติดนวม ทีบไม่ถึง ขาไม่ถึงบัวดำ พงพยัคฆ์แข้งซ้ายลำตัว เย็บซ้าย หลอกต่อยอยากเย็บครับหลอกเตะเอายังไม่โดนดำบัวดำ ไม่ถึงพงพยัคฆ์ พงพยัคฆ์เตะซ้ายลำตัวหนึ่งที่เอาคืนบัวดำเอาขาพับนอกเอาแล้ว ขา เอาแล้วพงพยัคฆ์เดินขาไปสองทีแล้ว ขา พับนอกขาพับใน เอ้ยว้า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 ยคิงจะเพชรละโอ้พงพยัคฆ์ต่อย อับศอกไม่โดนทีบ ป๊บ ถอยหลังล้ม เอา ได้คนละทีนี่ หมดยกหมดยกหมดยกพักก่อนพักสองอ่ะ โอ้ยโอ้ยขาบัวดำเอาโอ้ยยางจะแตกหรือเปล่าพงพยัคฆ์โมโหแล้วจะซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวา พงพยัคฆ์เอาแล้วแลกบัตรกันแล้วใครโดนของใครเอา เอา ใครจะโดนของใคร บัวดำพงพยัคฆ์ภาษาไปขวา เอาเตะขาบัวดำเอาโดนหมัดของพงพยัคฆ์ แยบซ้ายเอ้ยสับศอกไม่โดน บัวดำเตะขวาขา พงพยัคฆ์เดินมาแยบซ้ายไม่ถึง โดนหมัดขวาเลย เอาแล้ว บุกเพลินนะ เอาเอาโดนใต้ ใต้ศอก บัวดำ พงพยัคฆ์พงพยัคฆ์เอายังไง เอาแล้วเป่าปากโอ้ ไม่ถึงเข้าใกล้ๆเข้าใกล้ๆพงพยัคฆ์เย็บต่อยขวาต่อยซ้ายขวาต่อยขวาเอาเลยกันแล้วบัวดำเข้าใกล้ๆไม่ยังไม่ถึง เอายกสองเตะขา ไม่โดนโดนนวม เอา เอาเฮ้ย เอาปาก แต่ซ้ายขวาขวาซ้ายโดนหมัดสวนบัวดำสับศอกศอก ศอก เอายังไงกอดกันอยู่ตีเข่าได้อย่างนี้หยุด กรรมการแยกออกมา เออ เข้ามุมกลาง มาเร็ว เร็ว ยกสองไอ้พงพยัคฆ์ต่อยขวาไม่โดน โดนหมัดบัวดำเอาเอาโดนแล้ว ต่างคนต่างโดน เอาแข้งขวาปลายคางเอ้ยไอ้ เอาเลย เอา เอา เอาเอาซ้ายขวาซ้าย เอาพงพยัคฆ์เอาบัวดำเตะขา เอาบัวดำจ้องขาเตะขาอีกแล้ว ขา ขา ขาอีกแล้ว เอาแล้วพงพยัคฆ์โดนเจาะยาง เอาต่อยซ้ายไปขวาเอา เอาใครจะโดน ไป เตะขา ต่อยขวา ขวาเอา สับศอก เตะขวาบัวดำเอา เอา เอา เอาแล้วเริ่มช้าแล้ว เอา มา หมดยกเออ อ่ะ เอาใครจะ มีชัยชนะเอา ปัดขวา เอาแล้ว เอาต่างคนต่างโดนเอา บัวดำเอา เยอะโอ้ เอา เอา ต่อยขวาบัวดำ ต่อยขวา ไอ้ไงพงพยัคฆ์อ้าวโดนเด็บ เอายกสุดท้ายแล้ว โดนเย็บขวาพงพยัคฆ์ โดนแข้งขวา เอาแล้วแข้งเอ้ย เอายังไงกันเอา ไม่ต้องมองคู่ศอกมองคู่ต่อสู้โดนเตะขา ขา ขาเอาอีกแล้วเอา เอาเอา เอา โอ้ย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  เอาแล้ว เอา สวน เอา เอายังไงเอาเตะขาขา ขา เอา ขา โอ้ยเอา หมัดแลกกันแล้วผมพยัก ตีเข่า เอายังไงบัวดำ เอาใครจะหมดก่อนเอา ขา นี่แน่ เอาเอ้ยเอ้ยเอ้ยเดินเข่า เอ้ย โอ้ เอา เอา เอ้ย เอา เข่า เอ้ย เข่า เอาเอา ขาเอาเอา เอายังไงเอา เอา เอา เอาเอ้ย เอ้ย เอาเอ้ยพัวพัวเอ้ยพัว พัวพัว เอา เข่า เอ้ย ลุกบลุกลุกเอา เออ เอา หมดยกหมดยกหมดยกโอ้โห ขอเสียงปรบมือนะครับ โอ้โห เสมอกันไปครับโอ้